ลงเลย Mercedes-Benz นะครับ W210 เกียร์.6นะครับเกียร์.6ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวดู ความรั่วตรงไหน เดี๋ยวเพิ่งเอาออกนะ W210 นะครับ E240 นะครับวีระคาร์เซอร์วิส ลงมาแล้วครับเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์.6 722.6 นะครับ
เตียงแน่นอยู่